So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following, following to you.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Echo TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft กันครับกับเซิร์ฟ MC Surprise นะฮะเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้กัน ก็คือนะฮะที่ผมอยากโปรโมท เพราะว่าหนึ่งเลยเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดครับสองเซิร์ฟนี้เป็นของเพื่อนเอ้ยพี่เพื่อนผม นะฮะ ซึ่งผมก็ มีเหตุผลที่ 3 อีกก็คือผมเป็น staff และเป็น developer อยู่ในเซิร์ฟนี้นะฮะนั่งพัฒนาระบบ Group Manager นะ หรือระบบ rank ให้เซิร์ฟนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวให้มัน lag ปึ๊บ โอเค อ่ะ ตอนเกิดมาของเซิร์ฟนี้นะฮะจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย นะฮะ ด้านหน้า จะเป็นโซน warp นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำ ตรงนี้เป็น shop กับ spawn mob นะฮะ อย่างแรกเลยมาดู spawn mob กันดีกว่า นะ ก็จะเป็นรูปหนอน นะครับ เป็นหนอนที่ โคตรอ้วนเลย นะ ปึ๊บ ทำไมมัน lag แล้ว สงสัยดาวน์โหลดเกมอยู่ก็เลย lag นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมี นี่ขาย3อย่างคือ เนื้อซอมบี้ กระดูกแล้วก็ซัลเฟอร์นะฮะ ได้จาก creeper ก็ตามนั้น ด้านในเข้ามาก็จะมีปุ่ม เอ้ยทำไมมันมืดแล้วเฮ้ย มืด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  นะ มีปุ่ม ตรงนี้1ปุ่ม และตรงนี้อีก1ปุ่มโอ้ย บัตรเชยเข้ามา ปั๊บ โอเค แล้วก็ ไปไหนต่อ ปึ๊บ ด้านนี้เป็น shop นะฮะ นี่ ตรงนี้เป็น shop ตรงนี้ก็ขายของตามนี้นะฮะ คือที่คุยกับพี่เขาเขาจะทำเป็นแบบจรชาวไร่ นะ แต่ก็เท่าที่ดูของที่ขายก็ ไม่จร นะ ของแต่ละอย่างนะ เดี๋ยวสถาปนาแล้ว เหรอครับ อ่ะ ต่อไปโซน warp นี่เดี๋ยวยังเอาโซนนี้ก่อน free item กับ enchant นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีบอร์ดตรงนี้เป็นบอร์ดโง่ๆอันหนึ่งยังขี้เกียจแก้นะฮะ พี่เขาทำไว้ ตรงนี้ก็ นี่ นะฮะ เป็นที่แจกของฟรี มีชุดเหล็ก ทั้งหลาย แล้วก็มีไม้ อีกฝั่งหนึ่งเป็น pumpkin นะเขาเรียกว่าอะไร pumpkin pie นะ คล้ายๆ PewDiePie แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พิมพ์เมนู add ครับ นะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น anvil ตรงนี้นะ อันล่างพัง อันบนก็ยังมีนะฮะ แต่ตามจริงผมอยากทำเป็นระบบ เดี๋ยวว่าจะขอพี่เขาทำ ตรงนี้เป็นที่ enchant นะ ส่วน pressure plate ด้านหน้าไม่ใช่อะไรอะมันคือที่แจกเลเวลอะดูพุ่งพุ่งเลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาแจก พอเดินออกไปปุ๊บก็แจกอีก นะครับ เนี่ย ต่อไป ตรงสุดท้ายที่ผมจะ บอกก็คือตรงนี้ นะฮะ warp นั่นเอง จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 7 8 8 warp นะฮะ ณ ตอนนี้นะ 8 warp ก็คือ biome ต่างๆเลยนั่นเองนะ แล้วก็ผมว่าผมจะทำเป็น warp กิจกรรมเอาไว้ ตรงหน้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เอาไว้ warp กิจกรรมนั่นเอง นะฮะ เนี่ยก็ ระบบง่ายๆครับ ใช้ command block อยู่ด้านล่าง เหยียบปุ๊บ warp เลย เท่านั้นเอง เฮ้ย แล้ว เฮ้ยทำไมวัวเห็ดมันเกลื่อนจังวะเนี่ย เอาจริงๆครับ ผม warp ไปที่ไหนก็เจอแต่วัวเห็ด warp กลับ warp กลับ เนี่ยมา แล้วก็ มีเหล็ก ใช่ใช่ใช่ ocean ผมจะพาไป ocean เดี๋ยวปิด minimap ปั๊บ นะ ปึ๊บคราวนี้เนี่ย ผมจะพาไปที่ที่ มันเป็น Secret นั่นเอง นะ นี่ ตรงนี้คือ Secret นี่เลย ปึ๊บนะเป็นบ้านใต้น้ำ ก็ เข้ามาปุ๊บนะ จะเห็นนี่ ป้ายบอก <laughs> คุณเจอบ้านแล้วของผมล่ะนะ อยากได้รางวัลแบบไหนเลือกเลือกอ่ะ นะฮะ จะมีไม่เอารางวัลนะ กับ spawn กับได้เพชร10 เม็ดนะ ซึ่ง ผมว่านะ คนส่วนใหญ่ที่มาเจอคงจะเลือก อันสักอันหนึ่ง คุณมาแล้วคุณก็รู้เอง นะฮะ ปึ๊บไปกลับ spawn เลย ส่วน IP ของเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ description ของ จะ เดี๋ยวในแชทนี่ what the อ่ะIP เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ description นะครับ แล้วก็ด้านขวาบนของคลิปนะ ตลอดคลิปเลย นะฮะ ส่วน ยัง มีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วแหละ นะครับ ไม่มีแล้วมั้งหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับระบบของเซิร์ฟแล้วก็ map เซิร์ฟนะครับผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ พัฒนาร่วมกับพี่ๆนั่นเอง เออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประกาศรายชื่อทีมงานก่อนนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ 3 คนที่ on นะ แล้วก็อีก 2 หรือ 3 คนนั่นแหละที่ off อยู่นะตอนนี้นะ เริ่มจากยศ owner ก่อนนั่นเองก็จะมี Master Yafio นะฮะอยู่เนี่ย list ตรงกลาง นะครับ แล้วก็ นากาโม SLM นะ อีกคนหนึ่ง แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่สิ owner จะมี Master Yafio แล้วก็ Job 5551234นะอ้อกัดน้อนในตัวเอง นะส่วน แอดมินอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ส่วน staff นะฮะ จะมีผมนะครับทัศนัย2001ครับ โอ้ยเจ็บ โอ้ย นะ นั่นแหละ ครับตามนั้นไม่มีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยว เข้ามาเยียนกันได้ครับทักทายกันได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม